ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะฮะ unbox แกะกล่องไปนะครับ นี่ฮะที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ มันก็คือนะครับ mizuno นะฮะ Gate Sky Plus นะครับรองเท้าแบดมินตันผู้ใหญ่นะครับ อันนี้เนี่ยผมได้มาจาก Supersport นะ ก็คือ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ รองเท้าแบดมินตันบอกว่า upper เนี่ยเป็นตาข่ายนะนี่ตาข่าย upper นี่ นะ สีสันดีไซน์นะครับ แล้วก็พื้นรองเท้านุ่มนะฮะช่วยรองรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ นี่ผมยังไม่ได้เอาตัว ดันทรงของเขาออกมาเลยนะครับ เอาออกมาเลยก็ได้ นี่นะครับ ก็ บุนุ่มข้อเท้าและลิ้นรองเท้านะครับ บุนุ่มข้อเท้านะครับ ตรงนี้ครับ อุ้ยร่วง บุนุ่มข้อเท้าคืออะไรครับ คือตรงนี้ครับ เนี่ยเขาจะบุนวมๆตรงนี้นะครับ มีความนุ่มอยู่นะครับ แล้วก็ลิ้นรองเท้านะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ลิ้นรองเท้านะฮะ อันนี้ผม ไป ลองที่ร้านมานะ ก็คือผมอะ ใส่ไซส์ 9 US นะ สำหรับรองเท้าแบดนะ พอเราเลือกแล้วสวมเข้าไปอะสมมุตินะ เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะ ใส่พอดีเท้าไม่ค่อยเหลือมาก มันไม่เหมือนรองเท้าวิ่งอะตอนผมไปลองผมใส่รองเท้าวิ่งอะไซส์ 9.5 นะ ตอนเอาไปใส่วิ่งอะไรเงี้ยได้อยู่ แต่ถ้าพอมาเป็นรองเท้าแบดเนี่ยใส่เหลือๆเป็น 9.5 แล้วมันหลวมไปครับ ก็เลยเลือกเป็นพอดีเท้านะครับ พี่ที่ Supersport เขาก็แนะนำดีนะครับว่า ให้ใส่พอดีเท้าอะไรเงี้ยนะครับ มีอะไรอีก พื้นรองเท้าด้านนอก ยึดเกาะบนคอร์ตได้ดี เรามาดูพื้นรองเท้าด้านนอกนะครับ นี่ครับ พื้นรองเท้านะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นะ นี่แล้วก็นะบิดงอได้อะไรแบบนี้นะ ความแข็งความคืนตัวอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เท้าผมด้านขวานะ ก็ รองเท้าแบดมินตันนี่ อันนี้ผมได้มาสีขาวนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมันมี สีขาวนะฮะ สีน้ำเงินนะครับ หน้าตาแบบนี้ฮะสีน้ำเงิน อันต่อมานะครับก็ สี กดผิด นี่ สีดำนะครับ นี่ เห็นไหม เอาดูรูปบนหน้าจอไปด้วย นี่ผมอยู่บนเว็บของ Supersport อยู่นะครับ เผื่อใครจะไปตำนะฮะ วันนี้มีโปรโมชั่น 12.12 นะครับ Mega Festival Mega Deal นะครับน่ กลับมาที่สีขาวต่อนะครับ เผื่อใครสนใจไปลองดูอะไรเงี้ยนะ ก็ สีที่ผมได้มาเนี่ยเพราะว่าหลักๆเป็นสีขาวก็จะมีด้านหลัง เป็นนะสัญลักษณ์ของ mizuno นี่ ส้นเท้านี่ นะ หนาแน่นเลยกดไม่ลงเลยแข็งเลยนะครับจะช่วยล็อกข้อเท้าของเราได้ดีนะครับช่วงที่ตีแบดอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ นี่แล้วก็กลางเท้าหน้าเท้านะครับงานนะครับ งานตัดเย็บ กาวต่างๆนะครับให้ดูแบบชัดๆใกล้ๆนะครับเผื่อตัดสินใจนะฮะสำหรับรองเท้าแบดนะครับ mizuno เนี่ยผม ใช้มาเป็นคู่ที่2นะคู่แรกอะผมซื้อรองเท้าวิ่งไปแต่ว่ายังไม่เคยทำคลิปนะฮะรองเท้าวิ่งที่ผมใช้ของ mizuno เนี่ยก็ ถ้าจำไม่ผิดนะ Sky Wave 2นะเอาไปลงมาราธอนมาสับเสร็จเรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวไว้ค่อยเอามาพูดถึงรองเท้าวิ่งวันหลังนะ ผมว่า ประทับใจใน mizuno นะตั้งแต่รองเท้าวิ่งแล้วแล้วก็มารอบนี้มาจัดรองเท้าแบดต่อ นะครับเดี๋ยววันนี้แหละจะลองเอาไป ลงสนามใส่ เล่นครั้งแรกเลยดูว่าเป็นยังไงกับรองเท้าแบดของ mizuno นะครับ นะอันนี้ ข้างขวานะนี่ข้างซ้ายเวลาเขาอยู่คู่กันมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ เป็นไงนี่ด้านหลังนะสวยไหม นี่ข้างซ้ายมองเห็นจากด้านข้างนะจะเป็นอย่างนี้ มีนะสัญลักษณ์ของ mizuno ด้วยเท่ๆเลยนี่เห็นปะ สวยดีนะผมว่า นี่ด้านหน้า นะ โอ้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง น้ำหนัก ก็ ไม่หนักไม่เบามากเท่าไหร่นะ รองเท้าแบดนี่ผม เปลี่ยนใช้หลายๆแบรนด์มา ก็เยอะอยู่นะจริงๆแล้วผมอะ ออกกำลังกายแต่ก่อนนะหลักๆอะผมตีแบดมา ตีแบดมาตั้งแต่มัธยม จน ขึ้นมหาลัยโหย้อนความไปยาวมากนะครับแล้วก็เพิ่งมาวัยทำงานเนี่ยแหละครับแล้วก็เรื่องโควิดอะไรต่างๆด้วยทำให้เราออกกำลังกายในที่สถานที่ปิด นะ ยากหน่อยเพราะว่าเขาก็ปิดไปอะไรอย่างเงี้ย หลังๆก็เลย ออก วิ่งนะก่อนที่จะมีเรื่องโรคระบาดอะไรพวกเนี้ยนะ ตอนนี้เขาก็เปิดสนามนู่นนี่แล้วให้เรากลับไป ออกกำลังกายในโรงยิมได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยสามารถนัดกับเพื่อนไปตีแบดได้รองเท้าแบดเก่าของผมมันก็ยางตายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เลยต้องหารองเท้า ใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะ เอาไปออกกำลังกายนั่นเองนะฮะโอเคครับสำหรับอันนี้นะฮะ Supersport นะครับ มีรองเท้าแบดมินตันอยู่ด้วยนะครับนี่ของ mizuno ที่อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ครับ ผม เอาอันนี้เอาก่อนวาง ตอนที่ผมไป ถาม พนักงานขายนะที่อยู่ที่ Supersport นะเขาก็แนะนำอยู่เขาบอกว่า ตอนที่เราซื้อรองเท้าอะไรเงี้ยครับนี่ผมให้ดู ขยับลงมาหน่อย เห็นไหม วางไว้บนโต๊ะเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ นี่ เห็นไหม ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านี่ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ว่า Y ทำไมต้องสัญลักษณ์ Y นะครับก็ สำหรับนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเลือกรองเท้าเนี่ยก็ต้องรู้ลักษณะเท้าของตนเองด้วยนะ ว่ามีหน้าเท้าเป็นแบบไหนอันเนี้ยพอดี จากที่ผมอ่ะ วิ่งมาก่อนหน้านี้ก็เลยไปศึกษาเรื่องรองเท้ากับอยากรู้ว่าเท้าตัวเองอ่ะเป็น เท้า แบนไหมเท้าล้มไหมหรือว่าเท้าปกติแล้วก็เท้าปกติเนี่ยเท้าเรามีหน้ากว้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยไป ถาม นะพนักงาน ของ Supersport เขาก็ให้ความรู้แนะนำดีเลยผมอ่ะรู้อยู่แล้วว่าผมอ่ะเป็นพวกหน้าเท้ากว้าง ก็เลยถามว่าเอ้ยพี่ครับผมหารองเท้าแบดมินตันที่เป็นหน้าเท้ากว้างอย่างเงี้ยแล้วก็ เดินไปก็เจอของ mizuno เนี่ย เขาก็แนะนำอันนี้มาบอกว่าสำหรับอันเนี้ยเป็นของคนที่มีหน้าเท้ากว้างเลย ผมก็อ่ะถ้าอย่างเงี้ยรองเท้าอันเนี้ยผมใส่ได้แล้วเพราะว่า รองเท้าวิ่งเนี่ยผมเคยซื้อที่ไม่ได้เป็น เท้าแบบหน้ากว้างครับพอเวลาเราใช้งานเนี่ย มันก็จะมีการบีบหน้าเท้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าใส่ไปนานๆมันก็อาจจะบาดเจ็บได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นผมหารองเท้าเนี่ยผมจะรองเท้าวิ่งก็ดีรองเท้าแบดมินตันก็ดีอย่างเงี้ยผมก็จะหาที่เป็นหน้าเท้ากว้างเลยเพื่อให้เหมาะกับสรีระของรูปเท้าเราอะไรเงี้ยนะเวลาออกกำลังกายก็ประมาณนี้ครับเผื่อใครหารองเท้าแบดอะไรอย่างงี้นะก็ลองดูว่าต้องรู้เท้าตัวเองนิดนึงอ่ะเวลาเราใช้งานเนาะรองเท้าคู่นึงเราก็ใช้งานอยู่นานอยู่ประมาณนึงอ่ะไม่ได้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆถ้าไม่ได้ออกกำลังกายถี่ๆแล้วมันชำรุดไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ Supersport นะครับแล้วก็รองเท้านะฮะแบดมินตันนะครับ Gate Sky Plus นะฮะใน mizuno นะครับ เรียบร้อยครับ ขอ unbox ไว้ประมาณนี้ฮะเดี๋ยววันนี้ผมไปตีแบตแล้ว แล้วเดี๋ยวตอน ตีแบตเนี่ย ใช้งานเป็นอะไรยังไง feeling ต่างๆนะครับ ผมก็จะมา เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ วันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับเผื่อมีรองเท้าอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับ ก็จะมานะฮะแชร์ให้ฟังในสิ่งที่ผมได้ใช้งานหรือว่ามีประสบการณ์ร่วมนะ ก็ ถ้าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมา สำหรับคลิปนี้นะฮะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม